สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อที่ระบบจองสนามกีฬาออนไลน์ของเรานะครับผมก็คลิปที่แล้วผมสอนการจัดการข้อมูลบัญชีไปนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นจัดการข้อมูลบัญชีนะครับผม ที่ทำเพิ่มลบแก้ไขนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นปรับแต่งในตารางนะครับ จะสังเกตนะครับ ตารางที่เป็น ที ดี เนี่ยครับ มันสีตัวหนังสือมันเข้มเกินไปนะครับ ตรงนี้ครับ ผมอ่ะจะมาแก้ในส่วนที่เป็น ที ดี นะครับ ก็ไปที่ไฟล์โค้ดของเรานะครับ ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า head dot php นะครับ ตรงนี้จะเห็นคำว่า style นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ enter ลงมานะครับ แล้วก็พิมพ์ ที ดี นะครับ ก็แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า font นะครับ อ่า ฟอนต์แล้วก็ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ ฟอนต์ขีด font weight นะครับ ตรงนี้ W E I G H T อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น normal นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือในส่วนที่เป็นในตัว ที ดี นะครับ เพราะว่าไอตัวที่เป็น ที เอช นะครับ จะเป็นหัวของตารางนะครับผม ก็คือหัวส่วนนี้นะครับ เราจะมาแก้ในส่วนที่เป็น ที ดี ทั้งหมดนะครับ ให้ตัวหนังสือมันเป็นธรรมดานะครับ ให้มันสีจางลงนะครับ เราผมลอง refresh ระบบนะครับ อ่า จะเห็นว่าตัวหนังสือมันสีมันอ่าจางแล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับ มันจะดูสวยกว่านะครับ เพราะว่าเราจะให้มันสีเข้มแค่ตัวหัวก็พอนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วน front end นะครับ อ่า จะเห็นว่าตัวคำว่าจองสนามนะครับ ตรงนี้เราได้เพิ่มข้อมูลที่เป็นราคาของสนามไปแล้ว เราจะเอามาโชว์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเขาจะจองสนามเนี้ยให้ราคามันโชว์ด้วยว่าชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เราไปที่ไฟล์โค้ดของเรานะครับ จะไปที่อ่าด้านนอกของโฟลเดอร์แอดมินนะครับ จะไปคำว่าอ่า show time นะครับอ่า show court นะครับ ตรงนี้ไฟล์อาจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า show underscore court php นะครับ จะเห็นตรงอ่าคำว่าจองสนามเนี่ยครับ ให้ทุกคนนะครับก๊อปอ่าตั้งแต่แท็ก A จนถึงปิดแท็ก A นะครับก๊อปมานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ วางลงนะครับ แล้วก็ข้างใน a href นะครับ ตรงนี้ลบทิ้งไปได้เลยครับผม ลบทิ้งไปเลยอ่าลบทิ้งมาจนถึงอ่าตัวเครื่องหมาย นี่นะครับ อ่า ฟันหนูนะครับ ให้มันเหลือแค่ a class btn btn success นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็น warning นะครับ อ่า โอเค แล้วก็จองสนามตรงนี้ครับ ให้ใส่เป็น อ่า ลบออกแล้วก็เป็นราคานะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่าราคานะครับ แล้วก็กด save อ่า ผมลอง refresh นะครับ อ่า จะเห็นว่าราคามาแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราจะเอาไอคอนหรือว่าโลอ่าไอคอนของอะไรมาใส่นะครับ เราจะไปที่ md นะครับ md bootstrap icon นะครับ อ่า พิมพ์ตรงนี้ จะเห็นตัวที่เป็นของฟอนต์เนี่ยครับ ให้ทุกคนนะครับเลือกไอคอนมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าเอาตัว บี ที ซี แล้วกันนะครับ ช่วงนี้มาแรง โอเคครับ ผมจะเอาไอคอนมาวางไว้ด้านหน้านะครับ อ่า วางไว้ด้านหน้าคำว่าราคานะครับ แล้วก็ไปลอง refresh ระบบนะครับ อ่า มันจะยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปเอาตัวที่เป็นของ ซี ดี เอ็น หรือว่าเป็นลิงก์ที่ในแอดมินเรามีนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ไฟล์ในโฟลเดอร์คำว่า admin นะครับ ในส่วนที่เป็นไฟล์ head dot php นะครับ จะเห็นคำว่าไอตัวนี้ครับ ฟอนต์อ่าเนี่ยครับ ตัวนี้ให้ทุกคนเอาลิงก์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มา Ctrl C นะครับ แล้วก็มาวางไว้ในไฟล์ head ด้านนอกนะครับ อ่า หรือว่าถ้าวางไว้ในไฟล์ head ด้านนอก หรือว่าไม่อยากไปยุ่งกับไฟล์ head ด้านนอก เดี๋ยวกลัวมันเพี้ยนนะครับ ทั้งระบบให้ทุกคนวางไว้ที่คำว่า show code อย่างเดียวได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ให้ทุกคนวางไว้ด้านบนได้เลยนะครับ ผมมาวางไว้ด้านบนตรงนี้ แล้วก็สังเกตนะครับ plugin นะครับ ตรงนี้ลิงก์ให้มันไปที่ อ่าแอดมินนะครับ โฟลเดอร์แอดมินก่อน แล้วค่อยมาข้างในนะครับ เพราะว่า plugin มันอยู่ข้างในนะครับแอดมินนะครับ แล้วก็ slash อ่า ตรงนี้เนี่ยครับ จะเห็นว่า admin slash plugin นะครับ ตรงนี้ให้มันเรียกใช้ให้ถูกนะครับ อ่า ลองไป refresh นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ไอคอนมันจะเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ไอคอนจะเข้ามาแล้ว แล้วก็ต่อมานะครับ มันคลิกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าลบ อ่า a href ออกแล้ว ต่อมาเราจะทำในตัวที่เป็นข้อมูลของสนามนะครับ ตรงนี้ ให้ทุกคนนะครับ เอา php code ตัวนี้มานะครับ จนถึงปิด อ่า ตรงนี้ ให้ทุกคนเอามาแล้วก็มาวางไว้ด้านหลังราคานะครับ วางไว้เสร็จแล้วนะครับ ผมจะแก้นะครับ เป็นคำว่า c price นะครับ ในตารางที่เราได้แก้ไขไปนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น c price นะครับ แล้วก็กด save ไป พอเรากด save เสร็จแล้ว เราลอง refresh ดูครับ มา มันจะมีบอกว่า อ่ะ สนามนี้ราคา หนึ่งร้อย บาท หรืออะไรนะครับ ถ้าทุกคนนะครับ เปลี่ยนด้านหลังด้วยนะครับ เป็นจากแท็ก A นะครับ เป็นคำว่าบาทนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บาท อ่า ตรงนี้ ba บาท แล้วก็ slash ชั่วโมง ต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ อ่า โอเค กด save ไปนะครับ ลอง refresh ดู นี่ครับ มันก็จะบอกว่าราคาของสนามเนี่ยยังไงนะครับ พอเรากดจองสนามถึงจะไปหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังคลิกรูปมันยังไม่จองนะครับ ผมก็จะมาปรับในส่วนที่เป็นอ่ารูปภาพด้วยนะครับ อ่า จะเห็นนะครับตรงนี้ a href ของที่เป็น booking php act เท่ากับ add นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนก๊อปมานะครับ ตั้งแต่ a href นะครับ ข้างในนะครับ ก๊อปมาจนถึงแท็กปิด php เลยนะครับผม อ่า ในส่วนนี้นะครับ copy มานะครับ แล้วก็ผมก็จะไปไว้ที่ด้านบนนะครับ จะเห็น a href ของ img class class img ตรงนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับ ลบในฟันหนูแล้วก็วางนะครับ เป็นตัวที่เป็นของนี้มานะครับ แล้วก็กด save ไป อ่า แล้วก็ refresh นะครับ พอเราคลิกรูปนะครับ มันก็จะเป็นรูปของอ่าสนามที่เราจะจองนะครับ โดยที่ไม่ต้องคลิกปุ่มจองสนามก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกรูปเข้าไปนะครับ อ่า มันจะดูง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้คลิกรูปไปได้เลย โอเคครับผม ต่อมานะครับ รายการจองนะครับ ตรงนี้ในส่วนที่เป็นรายการจองนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำในส่วนที่เป็นรายการจองว่าสถานะตอนนี้มันมีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ในตารางฐานข้อมูลของเรานะครับ มันยังไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับ อ่า ในก้อนฐานข้อมูลของเรานะครับ court db นะครับ ในตาราง court booking นะครับ ตรงนี้เราจะไปที่เมนูอ่าด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าอ่า add ตัวที่เป็นของเนี่ยครับอ่าไปเพิ่มนะครับ ไปที่เมนูข้างบนนะครับ ไป structure นะครับ แล้วก็ไป add หนึ่ง field ขึ้นมาด้านหลังนะครับ แล้วก็กด go แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า status นะครับผม ตรงนี้ field นี้มาอ่า status นะครับ แล้วก็ default นะครับ ให้มันเป็น add default แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ ไอ้หนึ่งนะครับ เราจะอ้างอิงคือสถานะที่หนึ่งจะเป็นคำว่ารอการชำระเงินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กด save ไป อ่า แล้วก็มาดูที่ browse นะครับ อ่า จะเห็นว่า status มันเป็น default หนึ่งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้มาทำในส่วนที่เป็น query ของตัวที่เป็นรายการจองให้มันโชว์ว่ารอชำระเงินนะครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ผมก็สอนปรับแต่งเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาทำต่อในส่วนที่เป็นรายการจองนะครับผม ครับ สวัสดีครับ